ประเภทของโรคไทรอยด์นะคะ แล้วก็อาการที่เราพบบ่อยเนี่ยมีอะไรบ้างมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ หนึ่งค่ะ โรคไทรอยด์ทำงานเกิน ไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์ผอม หรือว่าไฮเปอร์ไทรอยด์ค่ะ จะมีอาการน้ำหนักลดนะคะ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจที่เร็ว มีอาการวิตกกังวล นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็มีอาการเหงื่อออกมาก ข้อสองนะคะ ไทรอยด์ทำงานน้อย ไทรอยด์อ้วน ไทรอยด์ต่ำ หรือว่าไฮโปไทรอยด์ค่ะ จะมีอาการน้ำหนักเพิ่มนะคะ แล้วก็ผิวแห้ง มีอาการอ่อนเพลียนะคะ ผมร่วง แล้วก็ความจำไม่ดี แล้วก็มีอาการซึมเศร้าค่ะ ข้อสามนะคะ โรคเกรฟ เป็นสาเหตุหลักนะคะ ที่โรคไทรอยด์ทำงานเกิน มีอาการตาโปนนะคะ หรือว่าหลอดเลือดที่ตาเนี่ยเยอะผิดปกติ ข้อสี่ค่ะ โรคฮาชิโมโตะ เป็นสาเหตุหลักของไทรอยด์ทำงานน้อย เกิดจากการทำลายเซลล์ไทรอยด์ของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ข้อห้านะคะ ก้อนเนื้อที่ไทรอยด์มักพบโดยบังเอิญอาจจะไม่มีอาการค่ะ แต่บางกรณีนะคะอาจกลายเป็นมะเร็งได้ ข้อหกค่ะ โรคมะเร็งไทรอยด์ จะมีก้อนที่คอนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่สบายในลำคอ หรือเสียงเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ หากมีอาการเหล่านี้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์นะ แล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกายนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาที่บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ต่อเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ